สองงานนึงนะพี่น้องนี่นะฮะ รายได้หลักแสน
ร่วมเบิดหน้าแรงหนานั่นมันก็ หน้าฝนนี่หลายกว่าหั่นพุ่นล่ะ
หลักเลย7 หลักเลยปะ
โอ้ยแล้วเนาะ
โอ้7 หลักนะพี่น้องเอ้ย
ร่วม
อันนี้ขั้นตอนการแพ็คส่งนอกปะนะ
แพ็คส่งนอกแล้วล่ะ
ได้ข่าวกล้องลำบาก
บ่ดีใจสับ
สวัสดีครับวิถีชาวบ้านอีสานพาม่วนผมบาวบอมครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะครับเนาะมาเที่ยวสวนไผ่นะครับเนาะ สิเป็นจังไดก็ติดตามรับชมไปพร้อมกันนะครับวันนี้ นะครับเนาะคลิปนี้ก็บ่ได้หาอยากหากินนะครับก็สิพาพี่พาน้องนะครับเนาะมาเบิ่งแปลงไผ่นะครับเนาะ ไผ่เลี้ยงนะครับเนาะ พี่น้อง เพิ่นกำลังตัดอยู่ช่วงนี้ครับ มาแล้วครับเจ้าของสวน
หน่อไม้สดจากสวน
ไผ่เลี้ยงครับ อันขายหรือเปล่าครับ ขายบ่เราติเขาสั่งวันนั้นน่ะ
เออสั่งละท่านได้แล้วอยู่ท่าน แล้วก็บ่ท่านได้เอาเที่ยสิไปเฮ็ดอย่างอื่นค่ะ
ผมเลยพี่น้องปีเดียวเลยพี่น้อง ปีเดียวนะน้องตุ๋มเนาะ ปีเดียวได้ตัดเลยพี่น้องเลยครับ นี่ก็พิจารณาหน่อไม้ครับนี่ ก็ กิโลละ40 บาทนะครับเนาะ ที่การแท่งพี่น้องนี่ ต้องเบิ่งยังก็เบิ่งตาลพร้อมบ่
มันสูงบ่
ตาเลย
สูงก็ บ่ถ้ามีก็บ่พอเอา
บ่เอา
ถ้าน้อยๆแท่งออก น้อยแท่งออก
ตอนมันขึ้นจากตาหลายๆก่อนผมบ่เนี่ย
แท่ง
มีวิธีแท่งพร้อมนะครับเนาะ <coughs> นี่เท่าใดมันประมาณ2 งานมาอยู่เนี่ย ฮะ
โอ้ยประมาณ
ประมาณจะร้อยอยู่เนี่ย
300กว่า
ประมาณ300กว่า300 2 งานได้บ่2 งานเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ300กว่านะ มีสุกอพี่น้องนี่ ตัดแล้ว กิโลละ40 บาทครับ
ไปได้บาทอยู่
แต่ปีนี้เนี่ยออกว่าหลายมันบ่ดีปานใดเนาะ <coughs>
ที่ออก
ชมไปอย่างน้อยนะครับ
ไปปีแรก
ไฟปีแรก โอ้ หลายพี่น้องเลย เอานะ2งานพี่น้องประมาณ300ก็ต้นนะครับก็ก่อเนาะ ปีเดียวครับพี่น้องได้เก็บครับ เอาได้ก็ เร็วประมาณ5-6 เดือนนี่ก็ประมาณสัก
ปีหรอก
บ่พอปีบ่ประมาณเท่าใดได้
เดือนเมษาผ่านมา
6 หลักวะประมาณเกือบแสนประมาณ
มีสวัสดิ์ขวบปะเนี่ย
หลักแสนเนาะ ประมาณกับว่าฮอดปี รายได้กับ
มันก็สิ
หลักแสนพี่น้อง5-6 เดือนแล้ว
เพราะว่ามัน
ทำเป็นเห็นรายได้ครับเนี่ย พี่น้อง ตอกว่ามันแหย่
เนี่ยประสานออก
<coughs> หักซุ่มซี่ซุ่มหาอะไรนะพี่น้องเนาะต้องมีวิธีพร้อม ว่าซั่นแหนงเกิดว่าซั่น อยากกินแกงหน่อไม้ครับนี่เบิดปีครับเนี่ย แต่ต้องสูบน้ำใส่พร้อมนะครับเนาะ เนี่ย หน่อหน่อยหน่อใหญ่แน่นะครับ สวนลุงนะครับเนาะนี่ <coughs> น้ำเนี่ยเขาสูบจังไดใส่ จากมือสูบเท่านึงอะ
อาทิตย์ละ2เที่ยก็ได้อาทิตย์ละ
น้ำสูบอาทิตย์ละ2
เที่ย
เที่ยแม่นเนาะผู้ใดอยาก
ขันถ้ามันแลน ถ้าอันโหน เอาเฟี้ยงหรือว่ายังกบเหงามันดีๆซุ่มโดนๆ ก็บ่ต้องเร่งมาก็ได้
ปุ๋ยใส่บ่
ใส่
ปุ๋ยก็ใส่นะพี่น้องก็ยังต้นไม้เนี่ยนะครับเนาะ
ปุ๋ยอยู่
ใส่ปุ๋ยพร้อม
เรียกสูตรที่ใส่ บ่ใส่ดูดอก
ยากนิดหน่อยพี่น้องเนาะแต่ก็ กิโลละ40 บาทนี่นะ <coughs> อันนี้ตัดออกไปแล้วหลายแล้ว ได้หลายโลแล้วบ่
ตัดแต่ตี 5พุ่นแล้ว
ตัดแต่ตี 5พี่น้องกันบ่ทันนะ หาเทียมันออกหลายมาแต่ตี 3พุ่น เช้าสวยนี่มาถ่ายเอาตอนสวยเช้านะครับเนาะสายในจักหน่อยแล้วมา บ่ทันแล้วอยู่ อาชีพเสริมเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดไปเฮ็ดก็ได้นะครับเนาะนี่ก็พื้นที่2งานประมาณ2งานครับ ประมาณ300กว่า ประมาณ6เดือน5-6เดือนนี่ก็หลักแสนนะพี่น้องเนาะ แต่บ่บอกว่าเท่าใดหลักแสนนะครับ
เป็นเสียงพุ่นละ ใคร
มีหลายสวนครับนี่ก็ได้พูนฝั่งหนึ่งสวนหนึ่งมันตัดเดียวแล้วมันตัดไว้ ไหนเงาเขาเอาครับสั้นๆก็เอาไว้ตัดมืออื่น เอาแหนงมันออกความพี่น้องมันปี6แบบน้อยใหญ่ก็เป็นน้อยเนาะ <coughs> น้อยน้อยก็อ้อมหัวอยู่ เบิ่งตาเนาะพี่น้อง ยางมาหักเอาเลยนี่บ่ได้เด้ มันแท่งมันเจ็บเป็นไรไหลลูกตุ่มผู้บ่เอาเป็นแถวมันก็ลงกันเนาะ บ่ลงติ พี่เด้สั้นสักลากอยู่พี่เด้
เป็นแถว
นั่งแล้วเบิ่งว่าในยามว่าโอ้พี่น้องพี่กอพี่ครับ นี่ดกดก
ลูกก็เฮ็ดเป็นแถวตลอดแถวมันจะสุด
บักเอือก็มีพี่น้องเด้ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องมาแต่ทั้งหนาพุ่นนะ
ได้มา
เออมีครับ นะครับเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องตามรอยพ่อ 2-3 สวนครับข้างๆกัน พี่น้องมันก็ได้หลายโลแล้วพี่น้อง นี่มือละเป็นพันกว่าบาทก็ได้นะครับเนาะตัดมือหนึ่ง มือละพันกว่า มือละ2,000ก็มีพี่น้องลองไปคูณไปลบไปหารเบิ่ง เดือนหนึ่งมันสิตกจักบาทนะครับเนาะ ระยะขายก็ก่อนที่เข้าหน้าฝนก็อยู่ประมาณ6เดือนนะครับเนาะ หลักแสนนะครับ ของยายท่องนี่บ่ออกลุงตุ่ม ส่วนนี้ก็มีนะครับเนาะมันเป็นอันนี้มันเป็นไผ่ไม้นะครับเนาะไผ่ปีเดียวครับ มันสีลุงกับมูนะครับ <laughs> อันนี้ก็บ่ค่อยออกแล้วครับเนี่ยโอ้บ่ออกอีหลีแล้วมันสิตายแล้วเนี่ย
ก็คือรับทีแรก
ผู้ใดผู้เฮ็ดปีแรกไอ้ดีบ่
ฮะ
ไอ้ดีบ่
ปลูกกี้พ่อ
บ่ แม่นอยู่ที่อีหลีอ่ะมันต้องปี
ห้ามก็ดู
นี่ครับเนาะ ส่วนนั้นบ่เป็นครับส่วนนี้โอเคนะครับปีแรกครับพี่น้อง
ห้างก็หา10 เส้น
แกงหน่อไม้มื้อนี้แกงหน่อไม้ นี่ก็ น้องเบ้ยน้องนี่ ฮอดหน้าฝนก็ หักสิเฮ็ดอัดหน่อไม้ถุงไปขายอีกได้คือเก่า
แม่น
นั่นเห็นบ่
ไปเป็นผงอย่างเดียว หน้าฝนมา
พวกเราย่ำเก็บมันได้เงินกับมันให้เขาแหละ น้อยไงพ่อไปนี่พ่อเอาไป
พอละ อิหยัง โอ้ยสิไปจังได๋ ว่าสิจูบน้ำใส่ไข่ไหม เออ
ปรึกษาใครไปวันนั้นไป
บ่
บ่
กับพ่อกับแม่นี่ล่ะ
มีแต่กอด บอกหลายน้อยพี่น้อง มือต่อมือครับตัดอันนี้ก็มืออื่นก็พอดีตัด
ตัดอีก
ตัดอันนั้นก็พูขึ้นมาใหม่อีกตัดทุกมือตัดได้ตัดทุกมือนะครับ
ถ้ามันออกหลายก็ได้หลาย
ผู้ใดอยากไปลองเฮ็ดทำเป็นเห็นได้ผู้ใดอยากลองมือก็ลองมือนะพี่น้องนี่
มันได้ตัดมันออกหลายมันก็ได้หลาย แต่มันก็ออกหลายชั่วโมงแล้ววะ
อาทิตย์หนึ่งขันดินซุ่มๆก็ อาทิตย์ละ2 เที่ยนะครับสูบน้ำใส่ นั่น เบี่ยงไส้ตัวนี้ ออเดอร์มีสั่งซุมื้อครับ เบิดซุมื้อ <laughs> บ่พอขายซ้ำ ฟังคุณก็ออกบ่ดี
มันเศร้า จัดของท่านเขาพุ่น
เอามาเอาเช้าบ่ แหนงมันนี่ต้องเอาออกนะพี่น้องมันสิหกนี่ แม่นออก
แทงออก แทงบ่เบิดดอก แทงไปเรื่อยๆเอา
แทงซุมื้อ โอ้ยก่อนนี่พี่น้องพี่ อย่างนี้พี่น้อง โอ้ได้หาโนได้พ่อแกงอะหาหกโน ตอกตา
เอา มันเกิดมามันหก นั่นล่ะบักดีมัน หมดส่วนประท้องมัน บ่แท่งออกแต่ที่แรก มันปล่อยให้มันเป็นแยง มันก็เลย ยาก
นี่ก็พร้อมปลูกอยู่ จักบาทก็อังตรง คันมันน่ะ
คันมัน40 บาท
พร้อมปลูกเลยบ่พร้อมลง คันเอาไป
แต่ว่าหัน คันถ้าเอาไปซ้ำออกก็20 25นี่ละ
ซ้ำเอา20 25นะครับเนาะแต่เอาแบบพร้อมปลูกเลยก็40 บาท นี่ย่างสันหักเอาเลยบ่ได้บ่บ่ได้บ่ต้องเอาต้อง ตัดตอกเขาคือ
ตัด ตอกเขา ตอกนี่เล่มบอกว่าเห็นแล้ว บ่ได้ก็บ่เอามัน เอาน้อยๆอีกก็ปล่อยมันหก นี่ก็ตัดนี่เด้ตัดเครื่องดินนี่เด้ มันเกิดมาไหม
อ๋อ
ตัวนั้น จังซี่ก็
เอาตาที่ตัดออกแล้วไปบ่มันจะขึ้นมาน่ะอ๋อ
มันก็สิเป็นตาของมันอยู่
ปีเดียวได้หนึ่งพี่น้องไปสวนนี้นะครับเนาะปีเดียว ปีเดียวก็ได้เก็บแล้วครับคน <coughs> อยู่พุ่นตัดมาแล้วมาพุ่นอ่ะ
ตัดไปแล้วเหลือแต่สองแถวนี่นะ
มาทันพอดีนะครับน้องมันนี่ ตัดแต่เสาตัดแต่เด็กไหลมาไทยมันก็ บ่เห็น บ่เคยเห็นหุงนะครับเนาะ เบิ่งก็สิบ่ชัดเจนอีก
ตาออกเลยพุ่น
มัน4 โล 5 โลแล้วบ่เนี่ย
นี่นะ
น้อยใหญ่ครับ อันรุ่นนี้ก็สิประมาณ4 นอโล นั่น อันอยู่ข้างนี่ยังบักแตง บักแตงบักแตงก็มีนะครับ แตงกวา ส่วนผสมเนาะพี่น้องอันนี้พุ่นใดอยู่ทั้งพุ่นใดบักอื้อบ่อยพุ่นนี้ ฮะ
ฟักทอง
นี่ก็แตงกวา ปลอดสารไหม บ่ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า ยาบ่มีเนาะบ่ใส่นะครับเนาะเป็นแมงก็เป็นแมงไปเลย บางคนก็ทั่ว ขึ้นไปอีกคนก็ ข้าวโพด น้อยพี่น้อง อยู่ป่าเดินนี่ก็บักเอื้อ ข้างๆก็กล้วยครับ เศรษฐกิจพอเพียง อู้ยนอนนี่ไหม นี่ก็ออกกันเดียว ตัดไปแล้วพี่น้อง
แล้ว
แต่มันใกล้เบิดแล้วนี่เขาต้องเอานอไปเป็น นี่มันนำบ่
นี่
เป็นปีต่อไปอ่ะ
เกี่ยวพันนะบ่
เอาพันมันน่ะ ต้องจงนอไว้บ่
บ่ต้องตัดก็ต้องเสียพัน
บ่ บ่ต้องตัดพี่น้อง
จงงอไว้ไง
เพราะว่านี่เขาก็จะได้ตัดถิ่มมันบ่
แม่น
ครับต่อปีเนาะปีหน้าปีต่อไปก็ตัดนี่ทีม
คันที่เฮ็ดพันก็จงไว้
สิเฮ็ดพันธุ์เขาก็จงนอมันไว้ซะก่อน
จงงอ
จากนอประมาณจากนอ
ไปเรื่อยๆ ตึงกอนึงน่ะจงเป็นกอเลย
จงเป็นก่อได้บ่
บ่ต้องตัดมัน
อ๋อ เขาก็เอาปีเอาไผ่ไม้ไว้นะเนาะปีที่มันเกิดใหม่ๆไว้แล้วก็ตัดอันเก่าทิ่ม
ตันก็มาซ้ำ
เอามาซ้ำเอามาเฮ็ดพันธุ์พี่น้อง เอามาเฮ็ดพันธุ์บ่ อันนี้ครับนี่สิครับนี่เอาไปเฮ็ดพันธุ์
แต่ว่าตัดติดตามันเกิดไปเด้
นะ
คันเขาบ่ตัดตา
ตัวนี้เอาไปเฮ็ดพันธุ์ กันตัดให้เพิ่นเอาไปซ้ำเองก็ประมาณ20-25 บาทนะแต่กันเอาใส่ถุง ซ้ำให้แล้วพร้อมลงหลุมเลยก็ประมาณ40-45 บาท ประมาณนี้ แพงบ่ครับบ่แพงผมว่านะครับเนาะคุ้ม ปีเดียวพี่น้อง
อืม โอ้ย
เขาทาเอาบ่
เขาถ่าเอา
ออเดอร์หลาย
ผู้ใด
ลูกค้า
พี่น้อง
ดูเนี่ย
ลูกค้าทา
ผู้ใด โตผมบ่
ไปแล้วพี่น้องมาเอาอีกแล้ว
นั่งถ่าเอาจังซั่น
ให้เขา40เนี่ยบ่
อืม
เขาไปแกงขายไปเขาไปขายต่อไปขายต่อได้เนาะ
อืม
โอ้มันเขาก็เอาไปขายต่อก็สิ
50
50พุ่นละ แบ่งกันพี่น้องกำไร
ขายเบิดซุมื้อบ่กินนี่
มา
เด็กน้อยยัง เด็กน้อย ขายซุมื้อเบิดซุมื้อมันเอาไปเสียแล้วบักหลายเด้ เอาคือว่าเอาไปเบิดได้ไป ตัดได้เท่าใดสองสาม สามส่วนนี่
เกียร์ละ50-60 กิโล มันกำลังแสบเนาะมันก็
แล้วไปเบิดอีนี่ล่ะ
เดี๋ยวมันบ่ยอดน้ำมันต้องครับเป็นสูงแล้วก็ตัดเพียงดินพี่น้อง นี่นะ เป็นตามันนะมันขึ้นมาอยู่ โอ้
หักแมง
ครับ
ไปใส่พุ่นอ่ะ มันจะเกิดที่เราเนี่ย
เสียหายแม่นนาฝนแม่นหลายก็เก็บอัดถุงไว้ขายใส่หน้าแรงอยู่เขา
อัดถุงอัดคลิปไปฮะ
ครับ ปิ๊บโอ้ยพี่น้องเนี่ยมันต้องมาต่ำกว่าพุ่นละหน้าฝนเนี่ยโอ้ยยังสั้นสังหลางเนาะเนาะ ท่านนี้ก็หน้าแรงก็สำนีแล้วนะครับเนาะ
โอ้แทงบ่ไหวเมีย ตัดเบิดเศร้าลงเลย
ตัดตั้งแต่ตี 5พี่น้องวันนี้ประมาณจัก2 โมงเรายังไม่ทันแล้วอยู่
ขายดี จักเท่าไรก็บ่ พอขายหรอก
แรงกว่า สองงานนึงนะพี่น้องนี่นะฮะ รายได้หลักแสน
ร่วมเบิดหน้าแรงหนานั่นมันก็ หน้าฝนนี่หลายก็หันพุ่นละ
ลักเลย7 ลักเลยปะ
โอ้ยแล้วเนาะ
โอ้7 ลักพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
ร่วม หน้าฝนหน้าหยัง
นี่น้อยแย้มงามพี่น้อง
เนี่ยบาดเนี่ย
แล้วพี่น้องมันเนาะ
ไว้ เอาไปแกงมาทำหกอีน้อยมั้งนี่เดี๋ยว เก็บเอาเลยนะ แกงเก็บเอารถไปตำ
มันทำไมไปเกะ <coughs> นะครับเนาะคลิปนี้ก็ พามาชมสวนไผ่นะครับเนาะบ่มีอย่างหลายนะครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจทางทีมงานเฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับเนาะ
เฮ็ดบักกระเทียมจนว่าแล้วจนว่าอันนี้พอ
กล้าบ่เหียเนาะโอ้ยสันนี่คันมีแนวขายสันแมง
นะครับ อันนี้ขั้นตอนการแพ็คส่งนอกไปนะ
แพ็กส่งนอกแล้วล่ะเอ้ย
เว้ยได้ข่าวกล้องลำบากตาย
บ่ บ่ดีใจสับ หน้าสดบ่งด งดเส้น
อืม
นอนหน่อยเก่ง
น้อยๆก็ไว้แต่แสนกันเด้อ
อันนี้มีออเดอร์บ่ดันบ่เนี่ย
ออเดอร์เบิดแล้วสั่งจองเบิดแล้ว
โอ้ยสั่งไปแล้วเนาะ
มาทีหลังบ่ได้กิน
มีฟัง
มีกล่องกัน ถุงมาดู อย่าตั้งอย่าถัด แกถุง
เขามีให้แกทั้งหน้า
มันดึงง่ายกว่ากันอยู่เด้อ
โอ้ยบ่ง่ายเด้อ
ยายตาสร้างยายพันธุ์ละ มันเป็นกระดูกสวย
เอาเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วลงตัวมา
เอามาแล้วดิ
บ่
โอ้ยสันนี่เขาไม่ของขายนี่ห่วยผัวนี่บ่ทันเนาะ พะยีหมูจนได้ว่าเนาะปลูกมันไม่อยากปลูกดิมันเป็นนอนเปล่าตัดไปขายอยู่แล้วหรอ
ขายดีพี่น้องเนาะ
เขาบ่ฝ่าไหนได้เงินเนาะ
กิโลละ50โอ้แม่น40 บาท
นอยายนอของหนูนี่
เป็นนอนสามน่อแต่ละโลแล้ว
นอใหญ สามนอกะโล โอ้2 ขีด 3 ขีดละ
อันนี้พิเศษวะเนี่ยมีตั้งพิเศษ แกงใส่ผักหวาน
เอาไล่
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้มาบางหันหก
ลมเสีย
เออ
อยู่ใส่เดี๋ยวนี้เขาจับมาแตะพุ่น2 โล
ก็หันละหกกันละกับเอาไปบางหันเดี
ของแม่2 โล
เออ
แม่นบ่สนะ
ไปว่าหันเด้โลนึงเด้
อืม ไป
ห้า บ่
เบิดเลยพี่น้องสั่งเบิดแล้ว
เหลือห้าบัด
อืม
นี่ก็บ่มีหยัง เอาเขาอยากนอนเขามาแต่ตีหนึ่งเขามาตีหนึ่ง
คลิปนี้บ่มีอย่างไรนะครับเนาะคัน มักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานเฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
อืม